สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นของผมนะครับ ดูดวงกับพี่ป๊อบชวลันนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคน 12 ราศีที่ผมเจาะดาวประจำตัวให้นะครับว่าปีนี้ทั้งปีนะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2563 ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ผ่านมาหลายราศีแล้วนะครับ ราศีนี้เป็นราศีของคนราศี ธนูนะครับ มาฟังกันเลยนะครับว่าคนราศีธนูดาวประจำตัวของท่านเดินอย่างไร ดีร้ายอย่างไร และควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ราศีธนูนะครับ ปีนี้นะครับ ดาวประจำตัวของท่านเดินตุปัตตุเปนะครับ เดินไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ บางทีก็เดินไปพบของการเงินบ้าง บางทีก็เดินมาทับตัวเองบ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วคนราศีธนูนะครับ ก็มีดีมากกว่าเสียนะครับณช่วงนี้วันที่ดูคลิปนะครับ จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมท่านจะ คิดแต่เรื่องเงิน ท่านจะมีปัญหาการเงิน ท่านจะเร่งหาเงิน ท่านจะทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเงินทั้งนั้นเลยนะครับ จะได้จะเสียก็มีเงินเป็นตัวเดิมพันนะครับ ใครที่มีอาชีพอยู่แล้ว ท่านอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็เลยต้องหาเงินเพิ่มขึ้น ใครที่มีปัญหาการเงินอยู่แล้ว ปัญหาการเงินก็จะมาสะสมทับถมท่านทำให้ท่านมีความทุกข์ ก็เลยกระตือรือร้นเข้าไปใหญ่เลยที่จะ แก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินหมดเลยนะครับ แต่ มันจะส่งผลจริงๆในเดือนสิงหา ที่การเงินของท่านจะปั่นป่วนนะครับ ในช่วงของเดือนสิงหาท่านต้องระวังนะครับ หลังจากวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ไปแล้วนะครับ นับไป 2 เดือนนะครับ ท่านระวังญาติพี่น้องเอาเปรียบ ทะเลาะกับเพื่อนคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับ ทุกอย่างจะเกิดบนพื้นฐานของการเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ ชาวราศีธนูต้องระมัดระวังจุดนี้ไปด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากสิงหาแล้วท่านจะเป็นอย่างไร หลังจากสิงหาไปแล้วนะครับ ดาวพระเกตนะครับ จะมาทับภพการเงินของท่าน ชาวราศีธนูช่วงนี้แหละ ที่จะมีปัญหาการเงินแบบจริงจังเลยนะครับ ท่านจะต้องระวังนะครับ และนับตั้งแต่วันที่ท่านดูคลิปนี้นะครับ จนถึงปลายปีเลยนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องระวังมากที่สุดนั่นคือ ใครที่ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะทะเลาะกับเขานะครับท่านจงระวังให้ดีๆนะครับ เพราะการทะเลาะกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานไม่ใช่เรื่องดีงามนะครับ ใครที่มีพ่อมีแม่อยู่กันเป็นปกติณปีนี้นะครับ ระวังท่านเจ็บป่วย ระวังท่านจะมีเหตุจะเป็นอะไรไป ดูแลกันใกล้ชิดนะครับ อย่างน้อยสุดถ้าท่านไม่เป็นอะไรเลย ความเครียดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะทำให้คนในบ้านนะครับ มีปัญหาไปด้วย ชาวราศีธนูฟังไว้และระวังไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับจนถึง ปลายปีเลยนะครับสิ่งที่คนราศีธนูจะต้องเจอนั่นคือชาวราศีธนูนะครับใครที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐานทำบุญนะครับช่วงนี้2เดือนนี้บุญกุศลนั้นจะออกดอกออกผลให้กับชาวราศีธนูอย่างมากนะครับใครที่ชอบเข้ายานนั่งสมาธิช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับปฏิบัติเยอะๆทำเยอะๆเลยนะครับถือว่าช่วงนี้เทวดาคุ้มครองชาวราศีธนูนะครับจนถึงปลายปีเลยนะครับ2เดือนเต็มๆเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับจะไปจบสิ้นที่เดือนมกรากลางๆเดือนเกือบท้ายๆเดือนเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูที่ชอบวิปัสสนากรรมฐานชอบทำบุญมันจะได้ผลและออกดอกออกผลในช่วง2เดือนกว่าๆปลายปีพ.ศ. 2563 นะครับเอาใจช่วยนะครับชาวราศีธนูขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมนะครับและประสบความสำเร็จในการทำบุญทำทานและการปฏิบัติธรรมนะครับสาธุครับชาวราศีธนูสวัสดีครับ